นี่นะครับ พันไว้แบบนี้นะครับ นี่ เหลือไว้ตาหนึงนะครับ ให้เขาแตกยอดขึ้นตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับเขาไม่ต้องมาแกะนะครับเขาจะแตกขึ้นของเขาเอง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เสียบลงไปเลย นะครับ แนบให้ชิดสนิทกันนะครับ ให้เปลือกสนิทกันนะครับ ให้เปลือกตรงนี้สนิทกันเลย นะครับ14 วันนะครับ ทุกคน ยอดนี้แตกสวยสวยมากนะครับ ยอดแรกนะครับนี่ ยอดที่เสียบให้เบิ้งนะครับนี่ แตกงามคัก ผ่านไป1 เดือนนะครับ ยอดที่เสียบไว้นะครับสำหรับมะม่วงก็ได้แตกกิ่งงามแล้วนะครับนี่ ขึ้นเป็นกิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ1 เดือนนะครับ หลังจากที่เขาเสียบยอดนะครับ ทั้ง6กิ่งเลยนะครับ แตกออก2ยอด นะครับ ยอดนี้ก็ติดแล้วนะครับนี่ นะครับ คือต้นนี้6สายพันธุ์นะครับ ติดหมดเลยนะครับ ครับก็สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาเสียบยอดมะม่วงนะครับ นี่นะครับ กิ่งมะม่วงได้มา6กิ่งนะครับ เป็นกิ่งมะม่วงได้มา6กิ่งเดี๋ยวจะให้ดูต้นมะม่วงที่จะเสียบนะครับ กิ่งมะม่วงต้นนี้นะครับ แตกยอดออก นะครับ6กิ่ง นะครับ มี6กิ่งนะครับ เป็นพุ่มเลยแต่ผมจะตัดทั้ง6กิ่งนะครับ แล้วผมจะเอายอด นะครับ เอากิ่งที่ผมได้มานะมาเสียบใส่แท่นหมดเลยนะครับ6กิ่ง6กิ่งนี่บ่คือกันจักกิ่งนะครับ จะมีแก้วขมิ้นมี3ฤดู มีมะม่วงเบา มีบักม่วงหัวช้าง บักม่วงมันนะครับ แล้วก็ บักม่วง อีหยังละอีกอันหนึ่งนะครับ มี6ชนิดครับ มะม่วงอกล่องนะครับ มี6ชนิด นะครับ ผมจะมาเสียบใส่ทั้ง6กิ่ง มาลองดูว่า มันจะติดทั้ง6บ่นะครับ เดี๋ยวจะเห็นให้เบิ่งนะครับ1ต้นมี6สายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวจะมาลองเบิ่งนะครับ หลังจากที่ได้ยอดแบบนี้มานะครับก็มาพันนะครับ เดี๋ยวจะพันให้เบิ่งกิ่งหนึ่งนะครับ พันแบบเว้นตายอดนะครับ นี่นะครับพันไว้แบบนี้นะครับนี่ เหลือไว้ตาหนึ่งนะครับให้เขาแตกยอดขึ้นตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับเขาไม่ต้องมาแกะนะครับเขาจะแตกขึ้นของเขาเอง นี่นะครับพันไว้แบบนี้ทั้ง6กิ่งเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ตัดกิ่งนะครับออกทั้งหมด6กิ่งแล้วนะครับ มี1มี2 3 4 5 6นะครับหลังจากนั้นผมจะเสียบยอดใส่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้เบิ่งคลิปหนึ่งยอดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันหลายเดี๋ยวมันจะยาวนะครับผมจะเสียบให้เบิ่งอยู่ยอดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีก5ยอดผมจะถ่ายเสร็จนะครับทำเสร็จผมถึงจะถ่ายให้เบิ่งนะครับ โอเคนะครับก็เฮ็ดบ่ยากครับเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งท่านใดอยากเฮ็ดตามก็ ทำตามคลิปได้เลยนะครับ ตัดกิ่งแล้วก็ แต่งนิดนึงนะครับเพราะว่ารอยตัดมันฉ่ำนะครับ ต้องให้บ่มีรอยช้ำ นะครับ หลังจากนั้นก็พาลงไป นะครับพาลงมานะครับนี่ นะครับพาลง นะครับ หลังจากนั้นนะครับเอากิ่งที่เราจะเสียบนะครับ เฉือน นะครับ เฉือนลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เสียบลงไปเลย นะครับแนบให้ชิดสนิทกันนะครับ ให้เปลือกสนิทกันนะครับให้เปลือกตรงนี้สนิทกันเลย นะครับ หลังจากนั้นนะครับดึงเอาเทปพันกิ่งมานะครับแล้วก็มาเฮ็ดเป็นดึงให้มันเป็นเชือกนะครับเพื่อที่จะมัดให้มันแน่น นะครับ มัดก่อนนะครับถ้าบ่มัดเดี๋ยวมันจะ ติดยากนะครับ แนะนำว่าให้มัดให้แน่นเลย จัดระเบียบ นะครับ เปลือกให้มันแนบสนิทกันนะครับ หลังจากนั้นก็ มัดไว้ หลังจากมัดแล้วพันเลยนะครับ พันเพื่อที่ บ่ให้น้ำเข้านะครับ เอา พันไว้แบบนี้เลย อ๋อทำไมมันขาดเร็วจัง เอา ขาดดีแท้ โอเค นะครับแค่นี้นะครับวิธีการเสียบยอดมีแค่นี้ง่ายๆเลยนะครับเฉือนแล้วก็เฉือนต้นตอ นะครับแล้วก็เฉือนกิ่งพันธุ์ดีแล้วก็ปักเสียบลงไปให้แนบสนิทกันเนื้อเยื่อแนบสนิทกันหลังจากนั้นก็พันไว้แค่นี้ นะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวมาติดตามผลนำกัน โอเคเดี๋ยวผมจะเฮ็ดอีกหากิ่งให้มันเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้เสียบยอดเสร็จทุกกิ่งแล้วนะครับทุกคน นะครับเดี๋ยวรอมาติดตามชมนะผมนะครับว่ามันจะติดจักยอดหรือว่าจะติดหมดเลยนะครับ ก็ อาจจะมีติดบ่ติดบ้างนะครับ ก็ทั้ง6กิ่งนะครับก็เสร็จ นี่นะครับ นี่วิธีการเสียบก็บ่ยากนะครับดูที่ต้นคลิปเลยนะครับ อาจจะบ่ติด 100% ก็เป็นไปได้หรือว่าอาจจะติด ทั้ง6กิ่งเลยก็เป็นไปได้นะครับ ก็ จังใดเดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับหลังจากที่เสียบยอด นะครับ หลังจากที่เขาแตกยอดนะครับ ก็น่าจะบ่เกิน3สัปดาห์นะครับบ่เกิน3สัปดาห์ก็น่าจะเห็นผลแล้วว่าติดหรือบ่ติดนะครับ โอเคฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวมา เบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงนะครับว่าจะติดหรือบ่ติดนะครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไป14วันนะครับผมพามาติดตามผล หลังจากที่เสียบยอดไว้นะครับ ดูยอดนี่นะครับ14วันนะครับทุกคน ยอดนี้แตกสวยสวยมากนะครับยอดแรกนะครับนี่ ยอดที่เสียบให้เบิ่งนะครับนี่แตกงามคัก นะครับแตกใบอ่อนขึ้นหมดแล้ว นะครับมียอดที่ติดอยู่ นี่อีกกิ่งหนึ่งนะครับ นี่ยอดนี้ก็สวยมาก นี่อีกกิ่งหนึ่งครับ นี่3ยอด นะครับ3ยอดแตกสวยมากนะครับ จะมียอดที่บ่ติดยอดหนึ่งตรงนี้ดำไปแล้วนะครับ นี่ตรงนี้บ่ติด ส่วนตรงนี้ ยังเขียวอยู่นะครับยังเขียวอยู่ แต่ว่าก็มียอดน้อยๆกำลังแท่งขึ้นอยู่ด้านบนนะครับนี่ นะครับยอดน้อยกำลังขึ้น อีกยอดหนึ่ง ก็ยังเขียวนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันแตกยอดครับ นี่ สรุปตอนนี้คือติดแล้ว3ยอดนะครับ ส่วนยอดที่ตายเดี๋ยวจะเอามาเสียบใหม่ นะครับ นี่กิ่งนี้ก็ติดนะครับ ติด1กิ่ง ติด2กิ่งนะครับ ส่วนกิ่งนี้นะครับ ใหญ่คักนะครับนี่ นะครับกิ่งนี้สวยมากนะครับ ถ้ามักคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมพามาอัปเดตอีกรอบนึงนะครับทุกคนครับ มาอัปเดตอีกรอบหนึ่งประมาณอีกสัปดาห์หนึ่งก็ได้นะครับอีกสัปดาห์หนึ่งมาเบิ่งว่ายอดตรงนี้มันจะเขียวเลยนะครับนี่ใบนี้ แล้วก็อีก2กิ่งนั่นน่ะจะขึ้น ยอดใหญ่เลย นะครับ สวยมากสวยมาก นะครับ1ต้น6สายพันธุ์เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวรอติดตามอาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งครับ ยอดมะม่วงงามๆครับ ตอนนี้ได้ผ่านไป3สัปดาห์แล้วนะครับ3สัปดาห์เพราะว่าผมเสียบยอดนะครับ วันที่27สิงหาคม นะครับมื้อนี้วันที่17กันยายนนะครับ ก็ได้3สัปดาห์นะครับ ดูยอดมะม่วงที่ผมเสียบไว้ยอดนี้นะครับ ยอดนี้งามแห้งนะครับงามอีหลี ดูนะครับ นี่อันนี้นะครับ พร้อมที่จะ แกะเทปพันกิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเขารัดต้นแล้วนะครับนี่ นะครับเขารัดกิ่งนะครับรัดกิ่งกิ่ง เขาจะบ่โตนะครับเขาต้องแกะออกได้เลยนะครับ ถ้าโตประมาณนี้นะครับ สามารถแกะเทปพันกิ่งออกได้เลยนะครับ อันนี้ติดกิ่งหนึ่งนะครับ จาก6กิ่งนะครับ อันนี้เป็นกิ่งที่2นะครับนี่ นะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็ยอดน้อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ติดแน่นอน นะครับ กิ่งนี้ติดแน่นอน นี่ครับ อีกกิ่งหนึ่งนะครับ กิ่งที่3นะครับ ตอนนี้ก็ติด3กิ่งแล้วนะครับ อันนี้ก็สามารถแกะเทปพันกิ่งออกได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเขาเริ่มจะรัดกิ่งแล้วนะครับ ติดสวยงามเลยนะครับ3กิ่งนะครับ3กิ่ง3ยอด ส่วนกิ่งที่บ่ติดอีก3ยอดนะครับ ผมได้เอามาเสียบเพิ่มนะครับ ผมได้เอามาเสียบเพิ่มอาทิตย์ที่แล้วเพิ่งผ่านไปอาทิตย์เดียวนะครับนี่ นะครับ ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งนะครับก็มี ตาใบโผล่ขึ้นมานิดนึงแล้วนะครับ แล้วก็อีกกิ่งหนึ่งนะครับนี่นะครับได้สัปดาห์หนึ่งผ่านไปดูยอดหน่อยนะครับนี่ ดูยอดหน่อยกำลังขึ้นมานะครับ เพราะว่าผมเสียบไปก่อนหน้านี้มันบ่ติดนะครับ เสียบพร้อมกัน ผมก็เลยเอามาเสียบใหม่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ นี่สัปดาห์ที่2ผมเอามาเสียบใหม่ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะครับ ดูยอดเขากำลังขึ้นเลยนะครับนี่ นะครับ แค่สัปดาห์เดียวนะครับ ยอดแท่งขึ้นมาเลย นะครับ นี่นะครับ1ต้น6สายพันธุ์นะครับ กิ่งที่1กิ่ง2กิ่งที่3กิ่งที่4กิ่งที่5นะครับ ส่วนกิ่งนี้ผมเสียบข้างแท่นนะครับ เพราะว่ากิ่งนี้กับบ่ติดเหมือนกัน นะครับ ผมเลยเสียบข้างแท่น นะครับนี่ นะครับ แต่ว่า3กิ่งนี้นะครับ ที่ยังบ่ติดผมกะเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เบิ่งจนกว่าเขาจะติดนะครับ กะสัปดาห์หน้าหรือว่าอีก2สัปดาห์นะครับ เขากะอาจจะใหญ่เท่า2กิ่งนี้แล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตนะครับ แต่ว่ากิ่งพวกนี้คือสามารถแกะเทปพันกิ่งออกได้เลยนะครับ สามารถแกะเทปพันกิ่งออกได้เลย เดี๋ยวผมแกะออก เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งนะครับ ผมจะแกะออก นะครับ แล้วก็ ถ่ายเบิ่งอีกรอบนึงนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้แกะเทปพันกิ่งออกเรียบร้อยนะครับนี่นะครับรอยแผลนะครับที่เสียบนะครับ รอยแผล ก็จะประมาณนี้นะครับผมเสียบริมนะครับ นี่รอยแผล นะครับก็สามารถแกะเทปพันกิ่งออกได้เลยแบบนี้นะครับ แต่ว่ากิ่งนี้เดี๋ยวผมจะพันไว้นิดนึงตรงรอยแผลอยู่นะครับนี่นะครับจากที่ห้องรัดไว้รอบก่อนเขาเป็นรอยแล้วนะครับเพราะว่ากิ่งเขาจะโตขึ้น แต่ว่าผมก็เดี๋ยวผมพันใหม่นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันฤดูฝนนะครับลมแห้งนะครับลมแห้ง นะครับกลัวกิ่งเขาหักนะครับถ้ากิ่งเขาหักมาเดี๋ยวมันจะยากนะครับเพราะว่ามันติดแล้วนะครับเสียดายนะครับเดี๋ยวจะพันไว้ตรงรอยแผลนะครับเพื่อเขาฉีกขาดนะครับเพื่อมีลมแห้งนะครับ ส่วนกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ผมก็ เหลือไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับนี่เหลือไว้ตรงเขารัดรอบแรกนะครับเพื่อบ่ให้กิ่งเขาฉีกนะครับ ให้ต้นเขาใหญ่ติดดีๆก่อนนะครับค่อยแกะออกนะครับ โอเคเดี๋ยวมารอติดตามอีกเทื่อนึงนะครับผมจะพามาอัปเดตอีก3กิ่งนะครับ ส่วน3กิ่งนี่ติดแน่นอนนะครับ แต่ก็เหลืออีก3กิ่งเดี๋ยวผมพามาอัปเดตอีกเทื่อนึงนะครับ ครับตอนนี้ก็ผ่านไป1เดือนนะครับยอดที่เสียบไว้นะครับสำหรับมะม่วงก็ได้แตกกิ่งงามแล้วนะครับนี่ ขึ้นเป็นกิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับ1เดือนนะครับหลังจากที่เขาเสียบยอดนะครับทั้ง6กิ่งเลยนะครับ นี่กิ่งที่1กิ่งที่2นี่ก็ติดนะครับยอดขึ้นใหญ่ขึ้นกันนะครับส่วนกิ่งที่3นะครับกิ่งนี้ก็ยังบ่ได้แกะเทปพันกิ่งนะครับแต่ว่าก็สามารถแกะได้แล้วนะครับเพราะว่ากิ่งเขาใหญ่แล้วนะครับ ส่วนอีก3กิ่งที่ผมมาเสียบเพิ่มนะครับก็ติดไปแล้วนะครับนี่นะครับที่ถ่ายให้ดูอาทิตย์ก่อนนะครับ นี่ที่นี่ก็แตกใบขึ้นมาแล้วนะครับนี่ นะครับกิ่งที่4นะครับส่วนกิ่งที่5กิ่งนี้นะครับ กิ่งที่5กิ่งนี้ก็แตกยอดงามเหมือนกันนะครับ นะครับแตกออกเป็น2ยอดเลยนะครับ นี่ นะครับอาทิตย์หน้าน่าจะใบใหญ่กว่านี้นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรอดูกิ่งตรงนั้นนะครับกิ่งที่4กับกิ่งที่5นี่นะครับว่ากิ่งเขาจะใหญ่ขึ้นประมาณใดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับก็ น่าจะอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับที่จะมาถ่ายให้เบิ่งนะครับเพราะว่า เขาเริ่มใหญ่เบิดแล้วนะครับแล้วก็อีกกิ่งหนึ่งคือกิ่งนี้นะครับกิ่งที่6นะครับกิ่งที่6นี่ก็ยังบ่ทันได้แตกขึ้นนะครับอาทิตย์หน้านะครับน่าจะแตกขึ้นแล้วนะครับระหว่าง2ยอด นะครับ แต่ก็คือติดนะครับติด100%นะครับ6กิ่งติดทั้ง6กิ่งนะครับ ก็เฮาก็ได้กิ่งมะม่วงที่เฮาต้องการนะครับ จากที่จะเป็นมะม่วงธรรมดานะครับเฮาก็เอามะม่วงที่เฮาต้องการมาเสียบใส่นะครับ6กิ่งนี่คือ6สายพันธุ์นะครับเป็น6สายพันธุ์ นะครับที่เสียบใส่ในต้นนี้นะครับก็ รอเบิ่งนะครับว่าเวลาเขาออกลูกออกผลมาจะเป็นแบบใดนะครับ แต่ว่าตามที่เฮ็ดให้เบิ่งคือติด100%นะครับ ติด100%เลย ดูรอยแผลนะครับนี่ นะครับรอยแผลผมยังเหลือเทปพันกิ่งไว้นะครับเพราะว่าอย่าลมพัดอย่ามันหักนะครับเดี๋ยวลมพัดเดี๋ยวมันจะหักได้ นะครับ นี่นะครับยังเหลือรอยแผลไว้นะครับ นี่ นะครับ รับรองเลยว่าวิธีการที่ผ้าเห็ดนะครับติด100%นะครับ เสียบ6กิ่งติด6กิ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวอาทิตย์หน้า นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาถ่ายให้เบิ่งอัปเดตอีกรอบนึงนะครับก็มาดูว่ากิ่งที่ยังเหลืออยู่3กิ่งนะครับ เขาจะแตกใบขึ้นไงประมาณใดนะครับเดี๋ยว อาทิตย์หน้ามาเบิ่งน้ำกันครับเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งครับ ครับก็พามาติดตามในสัปดาห์ที่5นะครับก็รอบก่อนนะครับพามาเบิ่งตอน1เดือนนะครับตอนนี้นะครับ มะม่วงติดหมดทุกกิ่งแล้วนะครับแล้วก็ใหญ่หมดแล้วนะครับนี่นะครับอันนี้คือ1เดือนครับอีก1สัปดาห์นะครับอันนี้คือ5สัปดาห์นะครับใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับ รอยแผลนะครับนี่นะครับ นี่รอยแผล นะครับดูกิ่งนะครับใหญ่มากนะครับใหญ่มาก นะครับแล้วก็กิ่งที่ผมเอามาเสียบซ้ำไว้นะครับที่มันบ่ติดนะครับรอบก่อนพามาดูนะครับดูนะครับ นี่นะครับ แตกยอดสวยมากนะครับนี่ แตกออก2ยอด นะครับยอดนี้ก็ติดแล้วนะครับนี่ นะครับ คือต้นนี้6สายพันธุ์นะครับติดหมดเลยนะครับ แล้วก็กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ก็ติดแต่กับบ่งามคือเขา นะครับกิ่งนี้ติดแต่บ่งามคือเขานะครับ แต่ว่ากิ่งอื่นติดงามหมดทุกกิ่งนะครับ นี่นะครับแรกๆจะติดอยู่3กิ่งนะครับจะมีกิ่งนี้นะครับ นี่รอยแผลนะครับ นี่นะครับ1กิ่ง1กิ่งตรงนี้2กิ่งนะครับ3กิ่ง นะครับที่ติดรอบแรก3ผมมาเสียบเพิ่มนะครับที่3กิ่งนั้นบ่ติดผมมาเสียบเพิ่มก็จะมีกิ่งนี้นะครับติดแล้วนะครับนี่ กิ่งนี้ติดแล้ว กิ่งนี้ก็ติดแล้วนะครับติดงามงามแห้งเลยตัวนี้ นะครับแล้วก็อีกกิ่งหนึ่งคือกิ่งนั่นนะครับ ติดหมดนะครับแต่ว่ากิ่งนั้นจะบ่งามนะครับ นี่นะครับผ่านไป5สัปดาห์นะครับ6สายพันธุ์นะครับ6สายพันธุ์ ถ้าร่วมกับต้นหลักก็จะเป็น7นะครับเป็น7สายพันธุ์นะครับ นี่นะครับถ้าผู้ใดอยากลองนะครับ เสียบยอดก็ลองเบิ่งนะครับ วิธีการเสียบก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วนะครับเสียบคางก็ได้ นะครับหรือว่าจะเสียบแบบติดตาหรือว่าจะเสียบยอดนะครับ วิธีที่จะให้ติดง่ายนะครับคือ เราตัดกิ่งออกแบบนี้เลยนะครับ เราตัดกิ่งออกแล้วเรามาเสียบด้านบนนะครับมันจะเฮ็ดให้ติดง่ายนะครับ ตัดกิ่งออกนะครับส่วนปลาย แล้วเรา มาเสียบส่วนปลายนะครับนี่จะติดง่ายนะครับ พวกที่ติดหมดนะครับ โอเคนะครับ ฤดูที่เหมาะที่สุดนะครับ ผมบอกเลยว่าเป็นช่วงนี้นะครับ ฤดูฝนนะครับ ฤดูฝนจะเหมาะสำหรับการเสียบยอดนะครับ เพราะว่าอากาศมันบ่ร้อนเกินไปนะครับ เพราะอากาศบ่ร้อนนะครับ มันจะติดง่ายนะครับ โอเคนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ พามาดูทั้ง5 สัปดาห์เลยนะครับก็อัปเดตตลอดนะครับก็ถือว่าติดสมบูรณ์แบบเลยนะครับ6กิ่งติด6กิ่งนะครับ ก็ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ